ถ้าคนจะเอาศพไปทำบ้าๆบอๆอย่างที่ว่ากันไสยศาสตร์ เข้าไปเผาครับ เอาไปเผา ให้เป็นกุมารก็ได้ตัวใหญ่อะ คือพยายามที่จะจินตนาการว่ามีคนเอาทำวิทยาไสยศาสตร์ไม่ต้องครับไม่ต้องคิด มันไม่มีคนบ้าที่จะทำแบบนี้แล้วก็ด้วยข้อผิดหากล่าวหารุนแรงเนี่ย เขาไม่ให้มีศพเหลือหรอกครับถ้าเขาไปทำไสยศาสตร์ครับ เขาไม่ให้ฆ่าเพื่อเอาผมไปอ่ะน้องนอนอยู่นี่นะได้ผมแล้วไปแล้วนะ บ้าหรือเปล่า ผมไปขอตัด ผม มีคนแบบ เนนองเนนแอร์เยอะแยะ ไปขอสิ่งที่เขาเชื่อมาก็ได้ครับ กี่ป่าชงป่าช้าตามความเชื่อเขา อันนี้คุณ คิดตื้นไป ฆ่าเด็กหนึ่งคนเพื่อเอาผมไป นี่คุณไม่กลัวกฎหมายอะไรเลยเหรอครับถ้าคุณจะคิดอย่างนั้น นะครับ ผมเชื่อว่า สภาพศพแข็งทื่อนานเกินไปเนี่ย มันอยู่ระหว่างการต่อรองอะไรจนว่าจะเอายังไงดีอ่ะจะเอายังไงดี คิดคิดคิดจะเอายังไงดี เอามาเผาแล้วกัน โอเคเอามาเผานะแล้วจะไปจัดตรงนั้นนะ นะแล้วก็พาคนไปหานะแล้วพาคนไปเจอนะ ก็แค่นั้นแหละครับ คนเดียวทำไม่ได้ คนเดียวทำไม่ได้ครับ ที่เชื่อว่า หลังจากนั้นมันใช้ความรู้ความสามารถในการจัดฉากแล้วครับ มันใช้ความรู้ความสามารถในการจัดฉากศพแล้วครับ มันไม่ใช่ลุงพล ลุงพลไม่ปรากฏตั้งแต่แรกอยู่แล้วจะเป็นลุงพลได้ยังไง จะเป็นลุงพลได้ยังไง นะครับ เมื่อมันเป็นลุงพลแล้วก็ จะบอกว่าลุงพลทำคนเดียวเนี่ยคุณโหดร้ายเกินไปในการจะฆ่าใครสักคนเนี่ย คือจะฆ่าลุงพลเนี่ยพูดง่ายๆ โหดร้ายเกินไป ในการใส่ร้าย จะให้ลุงพลปรากฏให้ได้จุดหนึ่งจุดใด ถ้าลุงพลทำชั่วขนาดนั้นลุงพล ไม่เอาศพ มาให้พวกคุณดูต่างหน้าหรอกครับ ลุงพลไม่เอาศพมาให้คุณดูต่างหน้าให้เขากล่าวหาคุณหรอกครับให้เขากล่าวหาลุงพลหรอกครับ ศพตัวเล็กๆเนี่ย ขุดกลางคืนฝังก็ได้ครับ ถ้าพูดตามความเป็นจริง คนเมื่อรู้ตัวว่าทำอ่ะมันเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งอะไรทำไปแล้วสมมติว่ารู้ตัวแล้วเนี่ยจะกลัวไม่หนีเลยก็ถ้าหนีเลยคือหลักฐานจะเต็มเลย นะนิติวิทยาศาสตร์จะเต็มตัวเด็กเลย หรือถ้าเขากลัวแล้วเขาพยายามลนลานที่จะทำยังไงดี เขาก็คิดครับก็คือทำลาย คืออำพรางศพ เรียบร้อยเลยครับไม่ฝังก็เอาไปไกลๆไปเลยไหนๆก็อันนี้แล้วก็เอาไปไกลๆเลยเอาไปถ่วงน้ำถ่วงอะไรไปเลย เพราะไม่มีกล้องวงจรปิดเห็นอยู่แล้วอ่ะ นี่เอาศพมาเพื่อ คือมันไม่มีกล้องวงจรปิดรู้แต่เอาศพมาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ ดำเนินการต่อว่าคงคิดได้แล้วว่าเอามาไว้ตรงนี้นะแล้วก็จะเดินไปเจอแล้วจะเอามาทำ ตรวจสอบเพราะว่าเด็กไม่ถูก ฆ่าไม่ถูกทำอะไรเลย แต่มันมีเหตุให้เด็กตาย แต่เก็บศพไว้ก่อน ค่อยเลือกเอาจะเอาวันไหนอ่ะศพเอาวันที่14แล้วกัน14นะ14เช้า ผมเชื่อว่ามีการวางแผนแบบนี้ แต่ผมเชื่อว่าคนมากมายที่จะ คนกลุ่มหนึ่งสามารถมาต้อน มาทำให้สังคมเนี่ยเป็นไปตามที่ต้องการด้วยซ้ำ คือมันแบ่งงานอ่ะคนหนึ่งมาจัดขบวนการคนภายข้างล่าง ว่าจะทำข่าวยังไงว่าจะเอาคนไปยังไงเนี่ย จัดให้ดี เดี๋ยวพูดพลาดไปเจอก่อน นะครับ ดังนั้นศพไม่ได้ตายเพราะถูกทำลายร่างกายแต่มีเหตุให้ตายแต่ว่าเก็บศพไว้นาน จนแข็งทื่อ ก่อนจะตกลงกันแล้วก็ไปจัดฉากผมว่าเป็นอย่างนี้ หายตั้งแต่วันที่14หายตั้งแต่วันที่11มันตายตั้งแต่วันที่12อ่ะแล้วเอาศพไปไว้ไหน ไม่ได้มาจัดศพตั้งแต่วันที่12ครับ ศพอยู่ที่หนึ่งที่ใดแล้วเอามาเคลื่อนไปทำ อาจจะคืนวันที่ หรือในวันที่13อ่ะ ต้องทำภายในวันที่13เจอกี่ทุ่ม เจอเกือบ1 ทุ่มใช่ไหมครับ ก็คงจัดวันที่13นี่แหละครับ ถ้าศพตายตั้งแต่ วันที่11วันที่12 13 14เนี่ยโอ้โหศพอยู่ไม่ได้แล้วครับ มันไม่ใช่แค่เน่าทางปากนะครับมันเน่าทางตัวครับ มันจะมดขึ้นมันจะมีรอยอะไรกัดแทะอาจจะ อะไรนะ ที่อยู่ในตรงนั้นน่ะ นะครับที่อยู่ในป่าเนี่ยสัตว์เล็กๆน้อยๆน่ะมีเยอะ หอยท่งหอยทาก คงดูศพไม่ได้หรอกครับแต่สภาพศพอย่างดีงามเลยครับสะอาดครับ มีแต่รอย ที่ตอนเอาไปเก็บไว้อะคืนสองคืนน่ะ นะที่มันพอที่จะให้แมลงวัน นะครับไปวางไข่ได้ นะครับ มดไม่กัดใช่ไหมครับนี่ฮะ เรียกว่าเก็บศพไว้นานเก็บศพไว้อย่างดีจนตกลงกันได้ว่าจะเอายังไง ผมไม่รู้ว่าใคร ไปคุยอะไรกันยังไงไหม ขึ้นเขาลงเขาอะไรไหมผมไม่รู้ แต่เชื่อว่ามันมีการจัดการศพ อะไรอยู่แล้วอ่ะ ก่อนที่จะเอาไปไว้อ่ะ ก่อนที่เอาไปไว้อ่ะ ผมไม่รู้ว่า คุยยังไงจึง เอาศพไว้แล้วกันเอาศพมาเผา หรืออะไรอันนี้ผมเดา นะผมเดาแต่ว่าเรื่องนี้ ไม่ธรรมดา มีขบวนการรู้เห็นที่เป็นก้อนใหญ่ครับ มีการรู้เห็นเป็นก้อนใหญ่มีหลายคนรู้เห็น และ ขบวนการนี้มันต้องไปเกี่ยวเนื่องกับผู้มีอิทธิพล แต่เวลาผู้มีอิทธิพลปุ๊บ ผมไม่พูดว่าอะไรนะ ผมไม่ได้พูดว่า องค์การไหนแต่ผมว่าผู้มีอิทธิพล แต่ผู้มีอิทธิพลเนี่ย มีปืน ผู้อิทธิพลนี้มีปืนมีอาวุธ มีปืนมีอาวุธมีอำนาจ นะครับ แต่คนที่เกี่ยวข้องตรงๆไม่รู้ครับ แต่มันมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปวัด GPS ด้วย ศพสะอาดมากครับคุณเจสสิก้านั่นแหละครับคือศพถูกจัดไว้อย่างดีก่อนที่จะ ไปวางไว้อะ จริงๆแล้วผมเชื่อว่า แม่ถ้าจะไปเผาโดยไม่บอกมันก็ไม่เป็นมันก็จะทำให้คดีเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ในบางอย่างถ้าจะกล่าวหาคนอื่นมันจะไม่สมบูรณ์ เช่นไปเผาลับๆได้ไหมไม่ให้รู้เรื่องมันก็จะมีปัญหาอีกในการจะ ใส่ร้ายว่าเป็นใครอ่ะ มันต้องแบ่งไว้แล้วว่าจะให้ใครเป็นคนผิด จะให้ตายหายไปเฉยๆไม่ได้ และมันหาหลักฐาน ใดๆไปหาใครก็ไม่ได้ครับ ยกเว้นว่ามีคนพูดมีคนสารภาพและขบวนการนี้อาจจะ ไปเผลอ ไปพูดไปนั่นไปนี่คุณไม่พูดตำรวจที่ไหนจะรู้แต่ผมงงว่าทำไม จึงบอกว่า ตำรวจให้สงสัยลุงพลเนี่ย อันนี้เป็นจุดเดียวนะจุดพอยต์ของเรื่องนี้ จุดพอยต์ของเรื่องนี้ว่าไม่น่ามีเรื่องนี้เลย ไม่น่ามีเรื่องนี้ ในมหากรรมนี่ในมหากาพย์นี่เลย ไม่น่ามีเรื่องนี้ ว่าให้สงสัยลุงพล ถ้าไม่มีเรื่องนี้เนี่ยมันจะเนียน มันจะเนียนทีเดียวนะมันจะเนียนทีเดียว นะครับ อย่าลืมนะครับว่าจะ เป็นผู้ร้ายลึกขนาดไหน มันจะต้องมีร่องรอยครับมันจะต้องทิ้งร่องรอยอะไรสักอย่าง มันจะทิ้งร่องรอยอะไรสักอย่าง แต่การทิ้งร่องรอยนี้ ไม่ใช่ร่องรอยธรรมดา นะครับ เพราะร่องรอยพยานหลักฐานเนี่ยถูกทำลายหมดแล้ว เพราะ มันผิดธรรมชาติของผู้ร้ายครับ มันผิดธรรมชาติของผู้ร้ายผู้ร้ายก็จะทิ้งร่องรอยครับเพราะว่าเขากลัว ผู้ร้ายส่วนมากจะทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ถ้าผู้ร้ายทั่วไปนะด้วยอารมณ์ชั่ววูบต่อให้วางแผนอะไรก็แล้วแต่มันก็จะต้องมีร่องรอยอื่นๆต่อให้ใช้สมองขนาดไหนก็ต้องมีร่องรอยอื่นๆนะครับ แต่เรื่องนี้ มันใช้ น่าจะใช้คนมี อำนาจ มีความรู้ เฉพาะด้านด้วยความรู้เฉพาะด้านด้วย นะครับ อำนวยการได้ด้วยอำนวยการในการทำเรื่องนี้ได้ด้วย แน่นอนครับถ้าเป็นอย่างนี้ มันต้องมีผลต่างตอบแทนอย่างหนึ่งอย่างใดกันเนี่ย มันต้องมีผลต่างตอบแทนอย่างหนึ่งอย่างใดกันแน่ๆและทั้งสองก็จะกุมความลับ สองฝ่ายจะกุมความลับกันได้ดี สองฝ่ายจะกุมความลับกันได้ดี ทั้งฝ่ายผู้มีอิทธิพล นะแล้วก็ฝ่ายผู้ เป็นต้นเหตุ ฝ่ายผู้เป็นต้นเหตุให้น้องเสียชีวิตกับฝ่ายผู้ที่มาอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ ถัดจาก ผู้เป็นต้นเหตุ เชื่อว่าเป็นแบบนี้เชื่อว่าเป็นแบบนี้ ดังนั้นเราจะเห็นมีการปกป้องอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้มีการปกป้องอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ น้าผู้หญิงบอกว่าวันนั้นคนของเธออยู่ไหน อะไรแบบนี้ ทำไมเขาทำรูปกับเขาได้อะไรแบบนี้ครับ ผมก็งงนะ บางทีมันก็ มาสอดรับกันโดยบังเอิญนะ คำพูดของคนมาสอดรับกันโดยบังเอิญ โดยไม่รู้ตัว พวกเราไม่มีใครรู้หรอกครับถ้าคนเหล่านี้ไม่พูดคำเหล่านี้ไว้เนี่ย จ้างก็มีใครรู้ครับเพราะว่าเขาสามารถปิดตายได้เลยครับ แล้วจะให้ใครมา รับเคราะห์ได้ด้วย แต่ เดชะ คนที่จะมารับเคราะห์นั้นน่ะ ทุกคนเห็นว่าไม่ใช่เขา จึงเดินออกมาจากบ้าน คล้ายๆในหนังนะ เห็นว่าไม่ใช่ลุงพลเนี่ย ทุกคนก็ออกมาจากบ้านเพื่อบอกว่าไม่ใช่ลุงพล ไม่ใช่ลุงพลแต่ออกมาด้วยการแสดงออก ทางโซเชียลนะครับไม่ใช่ ออกมาเดินอย่างนั้นอย่างนี้ว่าไม่ใช่ลุงพลไม่ใช่ลุงพลนะครับ แต่การแสดงภายใต้สิ่งเหล่านั้นนะครับ มันทำให้เรื่องนี้เริ่มยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น ในที่สุดก็อยู่วันนี้ครับ ยากยากที่สุดแหละแต่โอเคคุณเก่งนะ ที่จับลุงพลได้ หมายว่าที่ขอหมายจับได้คุณเก่งนะ แต่มันกลับมีปัญหาต่อมา เพราะข้อกล่าวหาลุงพล3ข้อนะ มันมัดพวกคุณไว้อะไม่ใช่มัดลุงพลนะ ข้อกล่าวหา3ข้อมันมัดเจ้าหน้าที่ไว้ครับ มันมัดเจ้าหน้าที่ไว้อะ มองหลายมุมมากนะครับในการขอหมายจับเนี่ยมันมัดเจ้าหน้าที่ไว้ มัดหลายอย่างด้วย มัดชนิดที่ว่าอาจจะถูกดำเนินคดีอาญา ของผู้ที่ขอหมายจับลุงพล มันมัดเลยนะ มัดขนาดไหนอะนะครับ ก็มันมัดขนาดที่ว่า เขียนไปก่อน3ข้อแต่มาหาหลักฐานแล้วมันไม่ลิงก์กัน หลักฐานมันไม่ลิงก์ว่าเป็นลุงพลอุ้ม นะครับ ใช่ครับ หลักฐานมันไม่ลิงก์กับการจับคนในอนาคต <laughs> คุณจะจับคนในอนาคตแต่หลักฐานคุณทำตามมันไม่ลิงก์กันนะ พอเข้าใจนะฮะ บอกว่าลุงพลเป็นคนพลัดพรากผู้เยาว์แต่พอมาทำหลักมารวบรวมพยานหลักฐานตามมาเอ้ารวมไม่ได้ละรวบรวมตรงนี้ไม่ได้ จะบอกว่าลุงพลอุ้มเด็ก รวบรวมไม่ได้ครับ แต่เอาข้อมูลว่าลุงพลเนี่ยอุ้มเด็ก ไปใช้ก่อน เอาไปใช้ก่อน คล้ายๆว่ามาอ้างว่าน้องหายหลัง9 โมงแต่มีคนในอนาคตย้อนมา เขียนไว้ในปัจจุบัน ว่าเด็กหาย7 โมง ประมาณ 7:30 ถึง 9 โมง แต่คุณบอกว่าน้องหายหลัง9 โมง มันมีคนในอนาคต ย้อนเวลามาเขียนก่อนน้องหาย แก๊งจำปาก็มาในอนาคตครับย้อนมาหาเด็ก ก่อนน้องหาย <laughs> งงไหมฮะงงนะ พี่หาเด็กน้องจำปาหาเด็กก่อนที่น้องหายอ่ะเป็นไปได้ยังไงครับ หรือว่าน้องหลับอยู่บนขื่อนึง พี่หาไม่เจอแล้วไปบอกแก๊งจำปาหา แล้วเด็กงวงเงียงวเมียมาเอ้าหายหายตอนนี้หายตอนนี้ นะครับ มันก็ไปไม่เป็นสิครับ ตั้งข้อหาในอนาคต แล้วจะมารวบรวม สำนวนแล้ว มันจะตอบไม่ได้ว่าอ้าวแล้วลุงพล อุ้มน้องไปยังไงวะเราเขียนข้อมูลไปแล้วอ่ะ ลุงพลอุ้มแล้วลุงพลเอาไปไว้ไหน จะบอกให้เห็นภาพได้ยังไง ว่าลุงพลนะเป็นคนอุ้มเด็กจริง แล้วลุงพล พาเด็กไปขังไว้จริงๆแล้วลุงพลก็หนีออกมาจากที่ขังจริงๆ ประมาณว่าทอดทิ้งเด็กจริงๆแล้วกี่โมงอีกนะกี่โมงอีกที่ลุงพล เดินไปหาที่ขังเด็กแล้วเจอเด็กตาย แล้วรู้ได้ไงว่าลุงพลเนี่ย ต้องไปจัดฉากตรงไหนยังไง รู้ได้ยังว่า น้อง ตายคาอยู่ที่ข้างล่าง แล้วพาไปข้างบนหรือลุงพลแบกตอนยังไม่ตายเนี่ย ไปข้างบนไปซ่อนไว้ในเขา แล้วก็ตายในเขา อธิบายให้ศาล เข้าใจยังไงตรงนี้ จะอธิบายให้ศาลเข้าใจยังไงตรงนี้ คุณทำเสร็จแล้วจับลุงพลแล้วคุณค่อยจะบอกว่าจะมารวบรวมสำนวนใหม่ในการกล่าวหา365 วันนั้นนะครับ นี่เวลาไม่มีผลต่อการทำสำนวนเลยนะครับ365 วันครับ นานไหมครับ ก็คือ365 วันเนี่ยนานไม่นานอ่ะ ตอนนี้มันบวกไปบวกมาเป็น428วันแล้วครับ28วันหรือ29 429วันแล้วกัน28 29แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเป็น500เนี่ย500ไม่ดีครับมันจะเป็นโจรนะครับ จะเป็นโจร500วัน นะครับ สวัสดีครับคุณรักคุณบัวรี่นะครับคุณอังสนานะครับคุณน้ำฝนนะครับ คุณนลินรัตน์ คุณบุตรีนะครับคุณมาลิ นะครับ คุณปิ่นนะครับปิ่นทวนนะครับ คุณธนานันท์นะครับ คุณแพรว นะครับคุณแพะเนื้อนุ่ม <laughs> แสดงว่าต้อง อะไรนะอ๋อแพะ น่าจะเขียนว่าจับแพะเนาะแพะเนื้อนุ่ม คุณเจสสิกราคุณประโรมนะครับคุณยายเล็กคุณปุ๊กรุก คุณจิตออตโต้นะครับ คุณสาวสีมีสาระ คุณมณินีนะครับ คุณไปทูลนะคุณไปทูลนะ ต้องขออภัยไม่ค่อยได้อ่านนะครับ นะ นี่นะครับ ทำไมจึง ย้ำเพราะว่าเป็นคำถามที่ มันอยากอธิบายมาก ทำไม คดีนี้มันจึงค้านสายตา คนเป็นจำนวนมากนี่แหละครับ ค้านสายตาหนึ่ง ไม่มีประจักษ์พยานแต่คุณจะให้คนหนึ่งมารับผิด นะ แล้วการใช้เวลานานมากก็คิดว่าการหายของลุงพลเนี่ยเอ้ยไม่ใช่การหายลุงพลการหายของน้องชมพู่เนี่ย มันไม่ตรงกัน ที่ค้านสายตาเพราะอะไรครับเพราะว่าทุกคน มันเป็นยุคสื่อสารครับ ทุกคนอ่านเป็นทุกคนยูทูบเบอร์เป็น ทุกคนดู YouTube ได้เอง ทุกคนเข้าสู่ YouTube กันมากมาย ทุกคนค้นหา นะ แล้วทุกคนฟังสองมุมมุมนั้นก็ฟังมุมนี้ก็ฟัง นี่คือลักษณะของคนมีปัญญา ฟังสองด้าน แต่พอรู้เรื่องแล้วคุณไม่ต้องฟังอีกด้านก็ได้ครับ เพราะมันชัดเจนเกินไปแล้วที่ไม่ใช่ลุงพลคุณไม่ต้องไปเสียเวลาไปฟังด้านไหนแล้วครับ อันนี้ไม่ได้ชี้นำนะครับ หมายความว่าถ้าคุณดูตั้งแต่แรก ถ้าคุณติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย คุณไม่ต้องเสียเวลาไปดู คนที่จะมาอ้างว่าลุงพลทำผิดครับเพราะว่าอะไร มันเป็นไปไม่ได้ คุณเชื่อหรือไม่ว่าถ้าคนบอกว่าลุงพลทำผิดลองให้เขาไล่ น้องหายให้จบปุ๊บเขาก็ไปไม่เป็นครับ นะครับ ก่อนจะออกหมายจับได้รวมเวลา383วันค่ะอาจารย์นับจากวันที่15 63จนถึงวันที่ ออกหมายจับคือ1 มิถุนา นะ เพราะว่าเจอศพวันที่14เนาะ เราไม่ได้นับตั้งแต่น้องหายนะครับ ก็เริ่มนับวันที่15แล้วกัน นะ เอาตามนี้ก็ประมาณนั้นเนาะ คุณลินซี่ก็คำนวณมาให้แล้วนะครับ นะ ใช้เวลาออกหมายจับ383วัน เลย1ปีก็คือ11ถ้านับน้องหายนะครับ มันเลยมาอีก2เดือน นะครับ ตอนนี้ก็วันที่18พฤษภามิถุนากรกฎา2เดือนกว่าแล้ว2เดือนกว่า แล้วอย่าลืมนะครับว่าการผัดฟ้องฝากขังตำรวจเนี่ยเริ่มจากวันที่4มิถุนายน4มิถุนา4มิถุนา ถึง4กรกฎาคม ก็30วัน4มิถุนาถึง4กรกฎาคมก็30วัน นะครับ4กรกฎาคม <coughs> มิถุนา30ตอนนี้4มิถุนา4กรกฎาคม5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นะ อันนี้ก็เล่น14วัน ก็แสดงว่า14วันบวก30ก็จะเป็น44วัน การผัดฟ้อง ฝากขังศาลเนี่ย กฎหมายให้เวลาสูงสุด84วัน84วัน นะครับ84วันก็เหลืออะไรครับเหลือ40วัน เพราะว่ามันเลยมาแล้ว44วันครับ ก็เหลือ40วัน ที่จะผัดฟ้องฝากขังลุงพล นะ เพราะว่าตำรวจจะต้องรีบส่งสำนวนทางอัยการ ให้สำนวนอัยการพิจารณาโดยถ่องแท้อีก เพื่อท่านอัยการจะได้ตัดสินใจ แสดงมีความเห็นออกมาประการหนึ่งประการใดว่า จะฟ้องหรือไม่ฟ้อง ถ้าฟ้องก็ จัดการต่อ นะครับ ถ้าฟ้อง ก็ประกาศมาถ้าฟ้อง ก็พาลุงพลเชิญลุงพลไป เพราะได้ประกันตัวชั่วคราว เพราะต้องฟ้องภายใน84วัน ภายใน